หญิงทีมชาติไทยนะครับก็มีเกมอุ่นเครื่องนะครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่แล้วว่าแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่นไปครับ การแข่งขันฟุตซอลแซดฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้านะครับนัดที่สอง
การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมาครับ
ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล
ชมการแข่งขันฟุตซอลหญิงเอส
ยี่สิบเอ็ดโคราชนะครับทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นครับทีมอันดับสิบของโลกแล้วก็เคยเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อปีสองพันยี่สิบสาม
เอทีฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทยมีผมธนพงษ์ขวัญแก้วและคุณธนทร
พบกับทีมชาติไทยครับทีมอันดับห้าของโลกนะครับโดยรายการนี้
บุญสิริรับหน้าที่บรรยายครับ
ใช้
เอาละครับไทยเคลียร์ก่อนครับ
การแข่งขันแบบระบบพบกันหมดนะครับเก็บคะแนนทีมที่ดีที่สุดคว้าแชมป์ไปครองครับเกมนี้โค้ชโอธนาธรสันธนาประสิทธิ์อดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เปิดโด่งเปิดมาเสียบอลไปครับ ยังเป็นของญี่ปุ่นนาโอมิชงเองครับนาโอมิไทยตัดได้เจนจิรา
ที่เป็นกุนซือทีมชุดนี้เลือกห้าคนแรกมีทางด้านของหนึ่งฤทัย
เจนจิราจะหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วหลุดมาจะยกตรงนี้ก็ติดแล้วจะซ้ำอีกทีมีสกัดได้ครับโอ้โหเกือบได้ครับไทย
สรหงส์นะครับเป็นผู้รักษาประตูครับ ข้างหลังก็ใช้ณัฐมนต์อาจกล้าครับตัวริมเส้นเป็นเจนจิลาบุปผาและลลิดาฉิมพบุตรส่วนหน้าเป้าเป็นดาริกาเพียรไพลุนครับนาทีที่แปด
ทีมไทย เปิดของนาโอมิให้มา
ครับสาวไทยขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากแพรพลอยหัวใจเพชรนะครับ
พาหนีครับพิซซ่าออกขวานาโอมิดึงจังหวะสวยครับแพรพลอยซ้ายขยับซ้ายขยับแล้วยิงลูกนี้มาแล้วครับโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับทีมชาติหลุดเดี่ยวเลือกยิงก็ได้ครับแต่มองเพื่อนเนี่ยสามรอบครับแล้ว
ยิงให้ไทยนำก่อนแต่ว่าญี่ปุ่น นี่ครับเป็นจังหวะที่ไทยขึ้นนำครับ เกมใหญ่นะครับเกมสำคัญจริงๆคลึงแล้วก็ ปาดมาตรงนี้ครับแพรพลอยเข้า
ไม่เหลือเลยครับ
tap in แต่ว่าญี่ปุ่นก็มาตีเสมอได้นาทีที่
ชาร์จ
สิบห้า นะครับ
ไหลมาแล้ว
ยิงยัดเข้ามาเนี่ยครับเข้าไปเลยครับ
ลูกนี้ก็โอ้โห โดนเลยครับดูครับจังหวะคิกอินเล่นสั้นมาแล้ว
จากทางด้านของยูคาริมิยาฮาระนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าญี่ปุ่นคมกว่าครับคือเกมมันไม่ห่างนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นมายิงได้ห้าลูกเลยครับยูกะอิวาซากิ
เข้าซ้าย ติด ไหลหลังมา เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ยูคาริมิยาฮาระนะครับ
ให้หน้าจ่ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
ทางด้านของนาโอมิและก็เรียวเอกาวะรวมไปถึง
ไทย
มิกะเองุจิครับคนละหนึ่งประตูครับก็ทำให้
เปิดยัดมาแล้ว โล่งๆนี่นะครับโอ้โห
ทีมฟุตซอลทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะทีมชาติไทยไปได้หกประตูต่อหนึ่ง
ความเร็วจริงครับ เปิดมา สี่ต่อหนึ่ง
ทีมนักเตะสาวไทยก็มีสามคะแนนนะครับส่วนผลการแข่งขันอีกคู่ครับอิหร่าน
ไม่บอกไม่อะไรแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ชนะอุซเบกิสถานไปห้าประตูต่อศูนย์ครับก็มีสี่คะแนนเท่ากับญี่ปุ่นทีมนำนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปครับวันนี้
แม่นๆไปก่อนนะครับ จ่ายยัดมาดักได้
นะครับบ่ายสามโมงครึ่งครับเดี๋ยวญี่ปุ่นจะพบกับอุซเบกิสถานและไทยก็ศึกหนักเลยครับพบกับอิหร่านสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปให้กำลังใจสาวไทยกันได้วันนี้วันหยุดด้วยนะครับที่
ยิงยามาก็เรียบร้อย นี่ครับ บอกรอแบบนี้เลยครับรอไทยต่อบอลแล้วพลาดนี่ครับ
ค่ะ
นครราชสีมาครับ
เปิดเข้ามาข้าง